วันนี้เย็นวันที่ 8 มีนาคม 2565 วันนี้สั่ง หินกับทรายมาเพิ่มเป็นล็อตสุดท้าย แล้วก็ทางร้านต้องขออนุโมทนากับทางร้านโยมแหลมช่างแหลมแล้วก็โยมปทุมที่ ถวาย บริจาคอิฐบล็อกมา300ก้อนอันนี้ขออนุโมทนาสาธุด้วย เพื่อที่จะก่อด้านหน้าให้ได้ให้เสร็จด้านหน้าหมายถึงทางเข้านี้ส่วนด้านข้างที่จะเชื่อมต่อไปนั้นน่าจะยังไม่เสร็จ เพราะว่าตอนนี้งบ หมดเป็นก้อนสุดท้ายแล้วเนี่ยที่สั่ง อิฐกับทรายหินกับทรายมาวันนี้ ก็เลยเดี๋ยว วันนี้ก็จะสรุป ไอ้นี้ให้ดูด้วยกันยอด พระป่าที่พวกเราช่วยกันมาวันนั้น ที่อาจารย์ประกาศในศาลา 110,000 แล้วก็ต่อยอดเพิ่มเติมมา อีก 10,000 กว่าบาทจาก ทางโยมมงคล ก็ตีกลมๆก็ 120,000 บาท นะ 120,000 บาทนี้ขั้นต้นเราทำรั้วหนามซื้อรั้วหนาม ลวดหนามแล้วก็เสา ของลวดหนามพร้อมกับค่าแรงช่างทางลวดหนามอันนั้นเสร็จเรียบร้อย ก็คือลวดหนามที่เราวิ่งไปด้านข้างแล้วก็ ด้านข้างทางนี้แล้วก็โค้งไปด้านหลังวัด ด้านหลังนั้นจะฝากไปกับต้นไม้ ส่วนด้านข้างฝั่งทางนู้นลวดหนามนั้นทำไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยพ่อใหญ่น้อยกับ ญาติโยมทาง ขอนแก่นวัดป่าพุทธภูมิบ้านบ่อได้ช่วยกัน มา สรุปลวดหนามกับ ค่าแรงของกำลวดหนามเนี่ย เรียบร้อยเหลือแต่ เดี๋ยวช่างไปเก็บงานเสาประตูที่เชื่อมกับที่พ่อใหญ่น้อย วันนี้ก็เลย ทาง ช่างแหลมร้านวัสดุก่อสร้างถวายอิฐมา300ก้อนก็เลยช่าง ส่วนหนึ่งก็เลยมาก่อด้านหน้า นี้ เพราะด้านหน้านี้ยังไงก็อยากจะทำให้มัน เสร็จในงานปูน อาจจะเสร็จเท่าที่แบบเป็นไปได้ เพราะว่ามันก่อแค่ครึ่งนึงก็คือก่อเข้านี้ เดี๋ยวพอมันนั่นแล้วเขาก็จะเทคานด้านบน แล้วก็ฉาบ เหลี่ยมเสาเหลี่ยมอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จับ ระดับเสาข้างบนแล้วก็ ปรับแต่งให้สวยงามเท่ากันระดับ ทั้งหมด นี้7ช่องนี้ ก็คือไอ้ด้านบนนี้เดี๋ยวเราก็อนาคตก็อยากจะให้มันเป็นสเตนเลส แล้วก็ประตู ก็ค่อยว่ากัน อันนี้เป็นล่าสุด ของเย็นวันนี้ แล้วก็ที่อาจารย์จะ ที่บอกว่า เงินที่เราบริจาคมา แล้วก็ช่วยกัน ช่วยวัดวาแล้วก็ช่วย ครูบาอาจารย์สร้างที่ว่านี้ตามสมเจตนาอาจารย์ก็เลยมาทำ แล้วก็ เนื่องจากวันนี้ไอ้ ปัจจัยที่ว่า120,000เนี่ยมันเป็น ก้อนสุดท้ายที่สั่งอาจารย์สั่ง ทรายกับ ปูน มา ก็คือหมดแล้ว แต่ว่าถ้าหากมอง เผินๆจากเนื้องาน ช่างก็ทำงานได้ค่อนข้างไว แล้วก็ ของ เราก็ ซื้อมาต่อเนื่องแล้วก็ได้หลายอย่างทั้งเหล็กทั้งอิฐหินปูนทราย ได้เยอะเลยแหละเหล็กแล้วก็ อิฐกับทรายก็น่าจะพอ ไม่พอก็เหลือน้อยที่สุดอาจจะพอด้วยซ้ำไปกับคานแล้วก็ เสา ในฝั่งที่ว่าตรงไป แล้วก็ ที่เราเห็นว่าเงิน120,000เนี่ยมันเหมือนได้เยอะก็เพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายค่าแรงช่างในส่วนของด้านหน้า นี้ เราจ่ายไป10,000ในส่วนของด้านหน้าส่วน ค่าแรงของ รั้วลวดหนามเนี่ย15,000นั้นเราจ่ายไปแล้วเสร็จเรียบร้อยเรื่องลวดหนามนี่เสร็จเรียบร้อย ส่วนค่าแรงอันเนี้ยที่คิดเป็นเมตรละ 1,300 เมตรละ 1,300 อะไรพวกเนี้ย เรา ให้ไปแล้ว10,000ก็ จริงๆเนี่ยค่าแรงมันถ้าดูจากระยะเนี่ยมันก็ คือค่าแรงเป็นแสนน่ะแต่เพียงแค่ว่าเราไม่สามารถทำได้เสร็จหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องให้ค่าแรงช่างไปในส่วนหนึ่งบ้าง อันนี้ก็ไม่ได้ให้นานละ ก็คิดว่าเทเสาเทคานอะไรก็เดี๋ยวจะให้ค่าแรงไปสัก พอสมควรกับงานนั่นแหละ แต่ว่า ก็คงเดี๋ยวคุยกับ พ่อใหญ่น้อย เอามาให้ค่า พอให้ช่างได้ค่า ลูกน้องค่ากับข้าวแล้วก็ว่าไปอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะได้สรุป บิล ยอด ที่ใช้จ่ายให้ด้วยวันนี้ เดี๋ยว อะไรที่มันเป็นคลิป รวมทั้งหมดเมื่อเราทำ จนปูนหมดจน คือรอให้มันเสร็จมันไม่เสร็จแน่นอน หรือถ้าอาจจะมีคนมาช่วย จนทำไม่เสร็จก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยมันตังของวัดเนี่ย ไม่มีและหมดเกลี้ยง ก็เหลือทรายกองนี้ปูน หินแค่นี้อิฐมีแค่นี้ก็ได้แค่ด้านหน้า แล้วก็ปูนแค่นี้ไม่รู้จะพอหรือเปล่า นะปูนที่ว่าจะต้องไปเทนู่นนะ ที่เขากำลังเทฝั่งนู้น นะ อันนี้ ก็เลยจะมา สรุปแค่เรื่องของ ค่าใช้จ่าย ส่วน อิฐหินปูนทรายที่มันมีอยู่นะตอนนี้มันก็ยังจะ ทำต่อไปได้เรื่อยๆในฝั่งทางนี้เราจะก่อ แล้วก็ จะพยายามให้ได้ฉาบให้ได้เสร็จ ในระดับหนึ่งนะด้านเข้าด้านหน้านี้ ทางไอ้เนี่ย เดี๋ยวจริงๆเราไม่ได้มีตังซื้ออิฐด้วยซ้ำไปแต่ด้วยความที่ทางร้านถวายมาให้ โยมแหลมกับโยมปทุมเนี่ย ที่ซื้อต้นไอ้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ ไปถวายต้นไอ้ ต้นกระทิงต้นเนี้ยมาให้ อาจารย์เพราะ อาจารย์อยากได้ต้นกระทิงมาปลูกไว้นี่เพราะมันจะได้เหมือนกันกับต้นนี้เขาก็ไปซื้อมาให้ นี่ก็อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์พามาดูด้านข้าง ด้านข้างก็คือด้านต่อเนื่องจาก ด้านหน้าของวัดเนี่ยแหละแต่มันต่อเนื่องจากทางเข้าเนี่ย ไปเรื่อยๆ เห็นได้ว่า จะพยายามให้อย่างน้อยที่สุดให้มันได้ประมาณนี้ ก็คือเทเสาและคาน เทคานแล้วก็ตั้งเสาไว้แบบนี้เพราะว่าเหล็กเรา ก็วางแล้วก็ผูกคานไปเรื่อยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เทเลยเนี่ยอย่างเมื่อคืนก็ฝนตกหนักก็เละแล้วก็เดี๋ยวมันเข้าสนิม เราจำเป็นต้องจะไล่เทเสาไปด้วย ทั้งเสาทั้งคานนี่แหละ ก็อิฐหินปูนทรายที่เราบอกว่าเรามีตังเหลือรอบสุดท้ายเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่า แต่ไม่พอก็น่าจะใกล้เคียงที่ว่าเทเสาแล้วก็คาน เนี่ยเขาแกะคานออกก็แกะเสาแกะคานออกมันก็จะประมาณนี้ แล้วฝั่งทางนี้เนี่ยจะ ก่อ จากนี้ขึ้นไปจนถึง2เมตร รวมคานด้วยต้องเป็น2เมตร ที่เหล็กเขาโผล่ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปงอทับวิ่งคานบนอีกทีหนึ่ง อันนี้จะไม่มีช่อง ไม่มีระแนงสแตนเลสหรืออะไรด้านบน เหตุผลที่ตรงเนี้ยที่อาจารย์ไม่ทำเหมือนทางเข้าที่เป็นช่องระแนงเนี่ยเพราะว่า วัดเรามันเป็นวัดป่า เราต้องการพื้นที่ที่จะต้องภาวนาเป็นส่วนตัว ตรงนี้อาจจะเป็นที่เดินจงกรมภาวนาในอนาคตเมื่อป่ามันใหญ่ขึ้น มันจะได้เป็นส่วนตัวในอนาคตนะอาจารย์มองถึงอนาคตด้วย อาจจะมีกุฏิเล็กมาตั้งตรงนี้ก็ได้เพราะตรงนี้มันร่มทั้งวันโยมที่มาพักด้วยก็สามารถเพราะมันก็ใกล้ห้องน้ำโยมด้วยตรงนี้ก็คือห้องน้ำโยม แล้วก็เป็นป่าแถวนี้เป็นป่าคุมหมด ตรงนี้อาจจะมีกุฏิหรือกระท่อมเล็ก ไว้สำหรับ ผู้ที่มาพักภาวนา เมื่อตอนช่วงกลางวันก็สามารถเดินจงกรมภาวนาได้ เพราะกำแพงเราค่อนข้างสูง เรียกว่าเป็นส่วนตัว เราอย่างที่บอกเราไม่ได้สร้างวัดให้มันสวยงาม แต่เราสร้างเพื่อประโยชน์ต่องานหลักคือการภาวนา คือได้ป่าได้การปฏิบัติธรรม เราไม่ได้สร้างให้มันสวยงามหรือ ประดับประดาอะไรให้มันเกินไปเกินวิสัยของครูบาอาจารย์ หรือปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราวัดป่า เพราะวัดเป็นสถานที่ ให้พระเณร ปฏิบัติธรรมภาวนานั่งสมาธิเดินโยกรมและก็ญาติโยมด้วย วัดไม่ใช่สถานที่ ท่องเที่ยว วัดไม่ใช่สถานที่มา หาความหรูหรา สวยงาม ทีนี้การก่อสร้างอาจารย์ก็ต้องมองไปถึงเรื่องของ ความ ที่ว่าเราจะต้อง มองถึงอนาคตเป็นหลักด้วยว่าสถานที่ตรงนี้อนาคตอีก10 ปี 20 ปี อันนี้หมายถึงถ้าอาจารย์ยังอยู่แล้วก็ยังไม่ตายเนี่ยก็อยากให้มันเป็นในแนวทาง ที่เราวางไว้คิดไว้ ว่าอยากจะให้มันเป็นแบบนี้มันจะเป็นหรือไม่เป็นจะตายก่อนหรือไม่ยังไงไม่ใช่ประเด็น แต่ถ้ายังอยู่ก็จะทำเป็นแบบอย่างนี้ส่วนตายไปแล้วใครมาอยู่ทีหลังเขาจะทำยังไงเขาจะมารื้อกำแพงทำอะไรใหม่มันเรื่องของเขา เราไม่เกี่ยวแต่เราจะทำให้ดีที่สุด อันนี้ก็คือช่างฝ่ายทางนี้ก็กำลังจะ เทเสาไป ต่อไปเรื่อย เทเสาต่อไปเรื่อยตรงที่คานเขา เทไว้แล้วเขาก็จะเทเสาไป เรื่อยส่วนที่จะเทคานเดี๋ยวก็เทไปเรื่อยเหมือนกัน มันก็จะไปเรื่อยๆก็ประมาณ80-90 เมตรเลยนะ หารออกมาก็เมตรละ 1,300 นั่นแหละ <laughs> ก็เป็นแสน ค่าแรงนะ อันนี้ก็คือ รายละเอียดคร่าวๆของวันนี้ที่เป็นวันที่อาจารย์จะมาสรุปค่า ยอดให้ดูด้วยว่าอาจารย์ใช้จ่ายอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราไปดูสรุปตอนท้ายเนาะสาธุ มาเรามาดูบิลแรกที่อาจารย์สั่งซื้อเลย อันนี้บิลสั่งซื้อเหล็ก 30,050 บาท 30,050 บาทอาจารย์อยากให้ทุกคน จับเครื่องคิดเลขคิดไปด้วยนะ 30,050 บาทนะบิลแรกนะ ต่อมา 9,280 บาทอันนี้เป็นลวดหนามนะเป็นลวดหนามกับพวกกิ๊บ ลวดหนาม ก็ใช้ทั้งหมด 9,280 บาท ลวดหนามที่เอามา ล้อมมานะ บิลต่อมา อันนี้เป็น เหล็กเราไม่พอต้องสั่งมาเพิ่ม เหล็กเส้นนะ ก็ 15,500 บาท เหล็กเส้นเพิ่มมา 15,500 บาท ก็บวกกันไปบินต่อมา อันนี้เป็น 7,400 แต่จริงๆแล้วต้อง 11,000 นะบินนี้ให้บวก 10,000 เพราะว่ามีค่าน้ำมันรถไปขนเอา ก็คือให้ไป 10,000 บาท อันนี้เป็นบินของแต่ค่าน้ำมันรถอาจารย์ก็ให้ บวกค่าน้ำมันรถไปด้วยก็คือให้โยมไปเอาไปรับมาให้นะ 10,000 บาท ต่อมา 6,000 บาทก็ ทรายหินกับทรายนะ หินกับทรายก็อย่างละ5คิว นี่ก็ 6,000 ก็บวกกันไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็คือให้มันชัดเจนจริงๆมันไม่มีใครซีเรียสหรอกแต่อาจารย์ก็ทำให้ดู บินต่อมา 3,900 บาท อันนี้ ปูน30 ถุง นะ นี่น่าจะเป็นปอร์ตแลนด์ ปูน30 ถุงก็บวกกันไปอีก 3,900 บาท บินต่อมา 7,495 บาท ก็เป็นอิฐหินปูนทราย ทั่วไป ปูนตะปูอะไรว่าไป นะ ตามนั่นนี่แหละตามที่เห็นเนี่ยแหละ เขาเขียนวัดใหม่นาบุญ <laughs> ที่จริงเราวัดป่านาบุญนะร้าน โยมแหลมเขาเขียนผิดอ่ะไม่เป็นไร ต่อมาก็ 8,730 บาทก็เป็นพวกอิฐหินปูนทราย วนอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราใช้เทใช้ก่ออะไรนี่เนาะมันก็ค่อนข้างใช้เยอะนะก็บวกกันไป นะ ต่อมาบินต่อมา บวกกันไปเรื่อยๆนะใครไม่นั่นก็กอไปบวกกันใหม่ดูใหม่นะ 2,600 บาทอันนี้ก็ปูน ก็คือบวกกันไปอาจารย์อยากจะให้ทุกคนแชร์แล้วก็เอานี่ให้ทุกคนกันดูส่วนใครที่เข้ามาดูใน YouTube อะไรก็ แชร์บอกเพื่อนได้ว่าเงินที่เรา อาจารย์สร้างอะไรไปบ้าง ใช้จ่ายอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยก็ดูด้วยกันนั่นแหละ ต่อมาก็เป็น 6,000 บาทอันนี้อะไรหินกับทรายแล้วก็ เห็นไหมโยมเขาจะเขียนว่าช่างแหลมถวายอิฐบล็อกมา300 ก้อนนะนี่โมทนาสาธุอัน แล้วก็สุดท้ายเราก็บวกค่าแรงในการล้อมรั้วลวดหนามไป 15,000 บาท พร้อมกับ 10,000 บาทกับรั้วด้านหน้าที่เราจ่ายมา 10,000 บาทแล้วก็คือค่าแรงเราเพิ่งจ่ายไป 25,000 บาทเนาะ นั่นแหละก็ มันก็จะรวมได้ประมาณทั้งหมดทั้งมวล ก็ 124,555 บาท นั้นแปลว่าถ้าหากว่ามองจากงบเราเกินงบไป 4,000 กว่าบาทเนาะก็อนุโมทนาสาธุคลิปมันจะยาวไปเนาะอนุโมทนาสาธุอีกครั้งเดี๋ยวอาจารย์รวบรวมคลิปให้อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ให้แชร์ฝากแชร์กันด้วยสาธุ